วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นวันอมาวสี หรือบางคนเรียกว่าวันขอเงินพระจันทร์ค่ะ ซึ่งวันอมาวสี วันพระจันทร์ดับ เป็นวันที่ดวงจันทร์ได้ทำมุมอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นวันพลังเปิด หรือเป็นจังหวะที่มีพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ ความเชื่อในทางโหราศาสตร์ไทยและจีน ถือว่าวันอมาวสีนี้เป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดเพื่อเตรียมรับกับสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรือง และเหมาะแก่การอธิษฐานขอพร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินโชคลาภ หรือการเริ่มต้นใหม่ในแต่ละด้าน สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ โอกาสและแรงขับเคลื่อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันอมาวสีนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รีเซ็ตชีวิตใหม่ค่ะ วันอมาวสีนี้คือโอกาสที่ดีสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ในด้านการงาน ในด้านสายอาชีพ หรือแม้แต่การเปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวคุณเอง เช่น หากคุณรู้สึกว่าทำงานมานานแล้ว แล้วเจอทางตัน คุณก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ซึ่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะคะ มันเป็นแรงขับเคลื่อนชิ้นดีค่ะ ที่จะทำให้คุณกล้าขยับ ที่จะทำให้คุณกล้าทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ในแง่มุมของการงาน ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะได้รับกับโอกาสใหม่ๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยกระตุ้นคอยผลักดัน ยิ่งถ้าคุณได้เริ่มทำในช่วงเวลานี้นะคะ งานที่คุณได้หยิบจับหยิบทำนั้น มันก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงค่ะ ในแง่มุมของการเงินนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากที่จะมีการวางแผนทางด้านการเงิน เช่น การจัดการหนี้ เริ่มเก็บออม หรือปรับโมเดลรายได้ให้หลากหลายขึ้น วันอมาวสีถูกเชื่อว่าเหมาะแก่การดึงดูดโชคลาภ เหมาะแก่การขอเงินจากพระจันทร์ เพราะฉะนั้นก็เหมาะเลยทีเดียวนะคะ กับการจัดระเบียบทางด้านการเงินของตัวเองชาวลัคนาราศีมังกรนั้นถือว่ามีลักษณะของความเป็นผู้นำ มีความทะเยอทะยาน และต้องการความก้าวหน้าค่ะ หากชาวลัคนาราศีมังกร รู้จักใช้พลังงานเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ สมัยก็มองว่าเหมาะเลยทีเดียวนะคะ ที่จะใช้จังหวะในช่วงวันอมาวสี กำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองใหม่ให้ชัดเจน เช่น เขียนแผนงานล่วงหน้า สามถึงหก เดือน เลือกเป้าหมายชีวิตที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ใช้จังหวะวันอมาวสีนี้เป็นวันเริ่มต้นค่ะ สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวัง แล้วก็ต้องรอบคอบให้มากนะคะอย่างแรกเลยค่ะ ในวันอมาวสีนี้คุณต้องทำร่างกายและจิตใจให้สะอาด อาบน้ำทำใจให้สงบ ใส่เสื้อผ้าสีมงคล บางคนนะคะก็ถูกโฉลกกับสีเขียว สีทอง สีเหลือง ก็สามารถไปศึกษาดูได้นะคะว่าคุณเกิดอยู่ในราศีใด และถูกโฉลกกับเสื้อสีใด ก็แนะนำว่าลองใส่เสื้อที่เป็นสีมงคลต่อตัวคุณค่ะอย่างต่อมานะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน เขียนคำขอพรให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงาน การเงิน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่การเรียนการศึกษา ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทำใจให้นิ่ง แล้วก็เขียนสิ่งที่อยากได้ ให้มันเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณค่ะ อย่างที่สามนะคะ เรื่องกระเป๋าสตางค์ที่คุณใช้เป็นประจำ เก็บรักษาให้เรียบร้อย อย่าวางกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ต่ำ หากทำตกให้รีบเก็บ และถ้าเกิดว่ากระเป๋าสตางค์ของคุณอยู่ในที่ต่ำก็อย่าเดินข้าม พยายามจัดเรียงธนบัตรให้เรียบร้อย หลีกเลี่ยงการให้เงินคนอื่นยืม อย่าพยายามให้คนอื่นยืมเงินในวันอมาวสีและตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีความจำเป็นจะต้องหยิบยืมเงินจากผู้อื่น หลีกเลี่ยงการหยิบยืมเงินในวันนี้ค่ะ ในวันอมาวสีนี้มันเป็นเหมือนวันที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณได้หยิบยืมเงินใครในวันนี้มันก็เหมือนกับว่าคุณจะต้องหยิบยืม คุณจะต้องหยิบยืมเงินคนอื่นไปตลอด และถ้ามีคนมายืมเงินคุณในวันนี้ มันก็เหมือนกับว่าในวันต่อๆไปก็จะมีคนอื่นมายืมเงินคุณอยู่ตลอดประมาณนี้เป็นต้นค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังนะคะ อย่าเพียงแต่เริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจโดยที่ไม่มีแบบแผนค่ะ แม้วันอมาวสีจะเป็นวันที่เหมาะอย่างมากในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าคุณทำโดยที่ไม่ได้มีแบบแผนรองรับ หรือทำโดยที่ขาดความตั้งใจจริง โอกาสมันก็จะหลุดลอยไปง่ายๆได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างต่อมา ชาวลัคนาราศีมังกรไม่ควรใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในวันนี้นะคะ หากคุณจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของการกิน การใช้ การดำเนินชีวิตประจำวันของคุณอันนี้สามารถใช้จ่ายได้ค่ะ แต่ถ้าจะต้องจ่ายอะไรจำนวนมากอย่างเช่น จ่ายไปกับการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ จ่ายไปกับการท่องเที่ยว จ่ายไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ ก็ขอให้หลีกเลี่ยงวันนี้ไปหนึ่งวันก่อนนะคะ ให้ใช้จ่ายก่อนหรือว่าหลังจากวันอมาวสีก็ได้ค่ะเพราะในวันนี้เป็นวันที่มีพลังเปิดใหม่ ควรใช้เพื่อสร้างไม่ใช่เพื่อทำลายนั่นเองค่ะ ประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์และความคิด อย่าให้เกิดอารมณ์ร้อน อย่าใช้จ่ายโดยไม่คิด หรือต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปากเสียงกับคนรอบข้างรอบตัวตามตำราโหราศาสตร์ไทยนะคะ เขาได้กล่าวเอาไว้ด้วยว่า หากจิตใจขุ่นหมอง พลังงานดีก็อาจจะกลายเป็นพลังงานลบได้ ดังนั้นเรื่องของอารมณ์ ความคิด และก็จิตใจ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร อย่ามุ่งแค่วันอมาวสีที่จะถือว่าเป็นวันในการเริ่มต้นสิ่งดีๆค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้รับรู้ว่าความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณเริ่มต้นในวันใด แต่มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอและความมีวินัยในตัวคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้คุณทบทวนชีวิต ปรับความคิดว่าจะต้องรีเซ็ตอะไร เช่นงานเก่า หรือเรื่องที่คุณจะต้องปรับ เรื่องที่คุณจะต้องแก้ไข เงินที่ค้างชำระ หรือเป้าหมายชีวิตที่มันยังไม่ชัดเจน ขอให้คุณนั่งคุย นั่งทบทวนกับตัวเอง ว่าชีวิตของคุณต้องการสิ่งใด และพอเข้าสู่วันอมาวสี ให้คุณเขียนเป้าหมายสิ่งเหล่านั้นลงไปในกระดาษ และเริ่มลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นอย่างจริงจังค่ะชาวลัคนาราศีมังกรคะ วันอมาวสี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ใช้จังหวะในวันอมาวสีนี้ เป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานใหม่ การริเริ่มสิ่งใหม่ การหาเงินก้อนใหม่ หรือเป็นจุดเริ่มต้นในการปรับเปลี่ยนทิศทางชีวิตแต่ก็อย่าลืมนะคะว่า แม้วันดีจะมาถึง ก็ต้องมีการลงมือทำอย่างจริงจัง มีวินัยในตัวเอง หากคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีวินัย ไม่มีความจริงจัง ชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องนั่งคุยกับตัวเองให้ชัดเจนค่ะ ว่าชีวิตของคุณต้องการอะไร เพราะฉะนั้นในวันอมาวสีนี้นะคะ นอกจากจะเหมาะในการเริ่มต้น เหมาะในการรีเซ็ตชีวิตใหม่ๆแล้ว ยังเหมาะแก่การที่จะนั่งคุยนั่งทบทวนกับตัวเอง ว่าจริงๆแล้ว คนเราหรือตัวคุณนั้นต้องการที่จะไปสู่จุดไหนในชีวิตค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ชาวมังกรท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ